ก็อต ริชชี่แจกความสดชื่นรับซัมเมอร์สาดโมเมนต์ภาพหวานคู่บนดาดฟ้าจับมือซบไหล่มาครบ มุมตลกก็มีนะ ภายหลังจากที่นักแสดงหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์กับนางเอกสาวริชชี่ อรเณศได้เปิดใจคบหาดูใจกัน ก็ยกความหวานมาเสิร์ฟกันจนฟินกระจายทั้งโมเมนต์ไปให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ในรายการด้วยกัน มีงานคู่กันมากขึ้น ไหนจะมีภาพน่ารักน่ารักอีก ทำเอาแฟนคลับหัวใจพองโต ล่าสุดก็อตและริชชี่ก็ไม่ปล่อยให้รอนาน มีโมเมนต์น่ารักน่ารักบนดาดฟ้ามาฝากแฟนๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแบบไม่มีกั๊ก จับมือซบไหล่ หรือมุมตลกก็มีมาให้ฟินกันแบบจุกๆ นอกจากนี้สาวริชชี่ยังได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า ยังไงก็ตามฉันจะสวมรอยยิ้มที่คุณมอบให้ และอีกข้อความก็คือ มันไม่ใช่ความผิดของฉันที่จะตกหลุมรักคุณ คุณติดกับฉันต่างหาก และขณะที่หนุ่มก๊อตก็ได้เลือกภาพโพสต์แนวตลกพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าเหนียง หวานไม่หวานยังไงก็ดูจากปฏิกิริยาของเพื่อนๆ อย่างเจเจ กฤษณภูมิ ที่มีการแท็กเรียกนนท์ชานนท์มาดูโมเมนต์นี้แบบด่วนจี และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ